สวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้ง ฟิล์มกันรอยนะครับของหน้าจออ่ารุ่นนี้เป็นเป็นตัว Wildtrak นะจอ สิบสอง นิ้วครับ อ่าฟิล์มที่เราเลือกใช้โอเคอันนี้เป็นของตรงรุ่นเลยอ่าของยี่ห้อ Arctic นะครับผม มาเราจะมา ทำรีวิวกันสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาที่ร้านเผื่ออยากส่งสั่งแล้วเอาไปติดเองนะครับอ่า โอเคอ่ะในในในกล่องเรามีอะไรบ้างอ่ะแกะออกมาก็จะมี อ่ะอันนี้คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้อ่ะแกะสิอ่ะครับก็จะมีผ้ามีเทปกันฝุ่นนะโอเค อ่าแล้วอีกตัวก็จะเป็นฟิล์มนี่แหละ อ่าโอเคฟิล์มมันมีสองหน้านะครับก็จะมีฝั่งฝั่งอ่าโอเค อ่าฝั่งนี้จะเขียนว่าด้านกาวก็คือด้านที่เราจะแปะเข้าไปที่จออีกฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง liner นะครับเอาไว้รีดนะอ่าเอานี้ขั้นตอน ขั้นตอนหลักๆก็คือหนึ่งอ่าทำความสะอาดสองวิธีการติดนะเราจะมาดูวิธีการทำนะ ของโรงงานนี้เอาออกเลยนะครับผมอย่าทิ้งไว้นาน ถ้าถ้าถ้าใครเป็นแบบว่ารถป้ายแดงเพิ่งได้รถมาก็จะง่ายหน่อย ถ้ายังไม่เคยแกะออกพอแกะออกมันก็จะไม่ค่อยมีคราบมีฝุ่นเท่าไหร่ อ่ะแต่งั้นเราก็เริ่มเริ่มเริ่ม process ตั้งแต่ต้นเลยแล้วกัน อ่า จะจอจอสภาพเก่าหรือใหม่ก็ให้ทำความสะอาดก่อนนะครับ หลักๆคือห้ามให้มีฝุ่น นะไม่โอเค
อันนี้จะเป็นผ้าเปียก
ครับ
เบอร์หนึ่ง
อันนี้จะเป็นผ้าเปียกก่อนเนาะ ตัวแรกครับเพื่อเก็บฝุ่น ถ้ามีฝุ่นเขาก็จะเก็บไปให้ ต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับการติดฟิล์มไม่ต้องใจร้อนแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่เป็นอากาศนิ่งๆนะครับ หรือถ้าใครไม่ชัวร์ก็ให้ให้ปิดประตูแล้วก็ ทำในรถอากาศจะได้นิ่งนะต่อมาก็คืออันนี้เป็นแผ่น
อันที่สองเป็นไอ้ผ้ามันแห้ง
อ่าโอเค
แห้ง
ชิ้นที่สองก็จะเป็นชิ้น อ่ามันมันมันจะอยู่ในแพ็คอยู่แล้วนะครับโอเคใช้ใช้ไอชิ้น ใช้อ่าชิ้นเบอร์หนึ่งก็จะเป็นผ้าเปียกอ่าเบอร์สองก็จะเป็นผ้าแห้งเพื่อทำความสะอาด นะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับววิธีทำความสะอาดนะ โอเคอ่ะออกมือประมาณนี้ ถ้ามีถ้ามีลูกลูกยางเป่าก็ใช้ครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่เป็นไร ครับอันนี้ก็มีให้ในชุดนะครับมันจะเป็นเทปเอาไว้เอาไว้แปะฝุ่นบางจุด เช็คดีๆประมาณนั้น อ่าเมื่อเราชัวร์และมั่นใจแล้วว่าทำความสะอาดไม่มีฝุ่นแล้วมาเราก็จะมาแกะฝั่ง ครับ โอเค เราแกะหน้ากาวออกก่อนนะครับ โอเค แนะนำแกะออกไปแกะออกทั้งแผ่นเลย อ่า แล้วก็เล็งอ่าให้ได้ สัดส่วนนะบนล่างซ้ายขวา
ไม่ต้องรีบ
อ่า บางจุดที่มีฟองอากาศต่อไปเราก็จะรีดนะครับ รีดเอารีดรีดออกตำแหน่งที่ใกล้ขอบที่สุดนะ ถ้าถ้าใกล้ขอบบนก็รีดออกบนอ่าถ้าถ้า อยู่มุมล่างก็ไล่ออกมุมล่างครับ
ไม่
อ่าแค่นี้ครับ
มัน
เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม อ่า อ่าเดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยหลังจากทำเสร็จ โอเคโอ้โหเรียบร้อยอ่ะครับแบบนี้เอาโอเคอ่ะเผื่อเอาเผื่อ อ่ะเดี๋ยว on on ดู
เริ่มการบันทึกวิดีโอ
อ่ะโอเค ลื่นไหลครับนะ ทัชสกรีนดีเห็นไหมไม่อ่ามันจะลดลดเป็นรอยนิ้วมือด้วยครับ สวยงามอันนี้อันนี้ต่ออะไรอยู่อ๋ออันนี้อ่า โอเคอันนี้มันเป็นคาเพอยู่อ่ะไม่เป็นไร ได้ครับได้ทุกเมนูแหละ ตึ๊ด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 โอเคหรือจะเป็นหน้า คาเพก็ได้อ่าเห็นไหมเผื่อเราจะดู YouTube ดูอะไรมันก็ไหลลื่นดีครับ ชุบ ชึบชึบชึบ
เบิร์ดขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จากกรุงไทยเซอร์วิส ไอต้า
อะไรโฆษณา
อกหักรักคุด มนุษย์ช่วยไม่ได้ ทดลองใช้ วันหยุดราชการพร้อมรับและส่งคุณว่ามาเถอะคุณไม่ว่าที่ไหน พร้อมหามาให้คุณว่ามาเถอะคุณต้องการอะไร
ประมาณนี้
พร้อมรับเพียงแค่คุณถ้าเพียงแต่คุณนั้นยอมเปิดใจ
โอเคนะ ครับ
ขอให้ผมรับใช้ได้ไหมคุณ
บอกว่ากอนชได้คาดการณ์ช่วงเวลาสถานการณ์น้ำพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับเสร็จเรียบร้อยอ่า สวยงามนะ โอเคหรือถ้าใคร
ซึ่งจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเบื้องต้นค่ะจะนำข้อมูลช่วงเวลาน้ำลดนะคะ
ไม่ สะดวกอ่าติดเองก็แวะเข้ามาที่ร้านก็ได้ครับเราติดให้ห้านาทีก็เสร็จครับห้านาทีสิบนาทีไม่เกินนี้
จากหกกระทรวงหลักมาเป็นข้อมูลสนับสนุนการวางแผนให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาประชาชนที่ได้รับผล
โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ